ครับก็มาดูต่อไปเมื่อกี้เราพูด ถึง เส้นอิทาทางด้านหน้าแล้ว นะครับซึ่งเป็นทางแผนภูมิของ ทีนี้เรามาดูอิทาด้านหน้าซึ่งมีการ เปรียบเทียบนะครับมีความพยายามที่จะใช้มีการสังคายนาจุดกันแล้วก็มาเปรียบเทียบทางภาพกายวิภาค นะครับเราลองมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อภาพกายวิภาคแล้วก็อย่างร้อนฝ่าเท้าเนี่ยก็โอเคนะฮะก็อยู่ทางร่อง ชัดเจนมากขึ้นนะอยู่ทางร่องนิ้วโป้งกับนิ้วเท้าทางด้านนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านซ้ายด้านล่างหลังเท้า นะแก้ลมขัง นะจากภาพก็อาจจะนะฮะไม่ชัดนักจะอยู่ตรง บริเวณใต้ตะตุ่ม นะครับใต้ตะตุ่มด้านใน ชักเท้าก็ขึ้นไปบริเวณแนวสันหน้าแข้ง นะครับแล้วก็เท้าเย็นก็ขึ้นไป อยู่แนวสันหน้าแข้งด้านหน้าซึ่งจะแตกต่างกับภาพ ในภาพของเส้นประธานสิบตามแผนนวดวัดตามภาพ แผนนวดวัดโพนั้นนะครับ อันนี้จะมองแล้วภาพเหมือนอยู่ในแนวสันหน้าแข้ง ซึ่งคงจะต้องทำการวิจัยและกำหนดจุดให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง แก้เมื่อยแข้งนะตรงนี้จะอยู่ตรงเอ็นเข่าเลยซึ่ง ในที่อาจารย์พูดไปแล้วเมื่อเมื่อสักครู่นั้นน่าจะอยู่ทางแนวชิดสันหน้าแข้งซึ่งเป็นร่องของกล้ามเนื้อมากกว่า นะแต่นี่เป็นร่องของเอ็นเลยซึ่งก็อาจจะมีความ จุดอาจจะมีการขัดแย้งหรือเพี้ยนกันอยู่นะครับก็ต้องดูต่อไป ส่วนแก้ขัดเท้าแก้ขัดเข่า แก้ขัดเข่าถ้าจากแผนภาพทางกายวิภาคตัวนี้ มองแล้วมันจะอยู่ทางกล้ามเนื้อ ทางด้านนอก ของสะบ้านะครับแต่ที่อาจารย์พูดไปแล้วเมื่อจุดที่แล้วน่าจะอยู่ทางด้านใน นะจากแผนภาพเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็มีความขัดแย้งกันอยู่ด้วย นะครับก็คงต้องถ้าไปสอบก็คงใช้แผนภาพแผนภาพวัดโพเป็น reference แต่ส่วนตรงนี้ก็คงต้องทำส่วนภาพตรงนี้ก็มีการพยายามนะฮะคือเชิญผู้มีความรู้มาทำการกำหนดจุดนะแต่ก็ยังพยายามจะเทียบกับกายวิภาคศาสตร์ แต่ก็ยังกำหนดได้ไม่ชัดเจน ส่วนแก้เหน็บชานะฮะก็เป็นจุดที่อยู่ ที่อยู่ทางด้านใน นะครับทางด้านใน ขึ้นมาใกล้กันแนวขาหนีบ นะแนวขาด้านในแล้วก็จุดแก้สคิวเพลิงและฟองดันบวมก็เป็นจุดเดียวกัน นะก็ขยับขึ้นมาชิดใต้ ขาหนีบมากขึ้นนะครับแล้วก็จุดแก้ฟองดันบวมอีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงแนว ขาหนีบนะครับแนวขาหนีบกึ่งกลาง แล้วก็ขึ้นไป แก้เมื่อยต้นขานะก็อยู่ตรงใต้หัวตะคากแนวขาหนีบ แก้ขัดอุจจาระนะก็ขึ้นไปข้างบนอยู่แถวชายโครง ชายโครงทางขี้ซี่สุดท้ายนะครับ แล้วก็แก้ลมเบ่งให้เกิดก็ขยับขึ้นไป นะครับขยับขึ้นไปส่วนแก้นมไม่ออกนะในนี้จะเห็นว่าจุดจะแตกต่างจาก จากแผนภาพวัดโพซึ่งแผนภาพวัดโพจะพูดถึงจุดนี้จะอยู่ตรงแนว ร่องช่องว่างนะร่องร่องขอบชายโครงนะที่เป็นช่องท้องแต่จุดนี้เมื่อสังคายนาแล้วมาบอกว่าอยู่ใต้ราวนมครับ อยู่ใต้ราวนม นะอยู่ใต้ราวนมนะแนว แนวกึ่งกลางหัวนมด้วยซ้ำนะแต่อยู่ใต้ราวนมอีกทีทีหนึ่งคือเป็นร่องระหว่างซี่โครง นะฮะซึ่งซึ่งก็พยายามมีการสังคายนากันแล้วก็ขยับไปก็จะเป็น แก้ แก้อะไรครับแก้นาสิก นะฮะแก้นาสิกตึง นะก็ขยับขึ้นไปชิดทาง ทางกระดูกอกมากขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่หูตึงแก้หูตึงแก้หาวค้างค้าง ส่วนลมดูกสะบักก็โอเคเป็นจุดที่ใกล้เคียงกันกับ แผนภาพวัดโพแล้วก็ปวดขมับก็ชี้ให้เห็นถึงอยู่ระหว่าง ร่องไหปลาร้านั่นเอง งั้นเราก็คงมาเปรียบเทียบกันในระดับหนึ่ง นะฮะก็ฝากว่าเราอนาคตเราคงต้องทำการพิสูจน์วิจัยให้มันชัดเจนลงไปว่าแต่ละจุดนั้นสามารถหาได้อย่างไรแล้วก็มีขนาดที่กดมีลักษณะการแล่นอย่างไรใน part ในส่วนต่อๆไปอาจารย์ก็จะพยายามมานำเสนอพวกเราให้เราเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะครับส่วน part นี้ก็อาจารย์ก็ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ